โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับก่อนนี้มาอยู่ในช่องวิทยาสิทธิฟังกับผมปาโต้นั่นเองก็วันนี้ผม จะมาเล่นตัวละคร ห้าจี นั่นเองที่ผมเคยแจกไปนะไอ้ ห้าจี ก็มันไม่ได้เป็นตัวดีนะมันคือตัวร้ายนั่นเองเหตุผลที่ไอ้บักนี่เป็นตัวร้ายครับก็เพราะว่า ใครที่ไม่ใช้เน็ต ห้าจี มันจะจัดการทิ้งทันทีเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีเน็ตหรือไม่มี Wi-Fi เนี่ยก็รอดไปครับ โอเคไอหมอนี่นี่ครับมัน เรื่องมากนะครับใครไม่ใช้เน็ต ห้าจี นี่มันก็ฆ่าทิ้งแล้วครับวันนี้ผมจะเล่นเผ่าประมาณสามเผ่านะครับ ผมจะแบ่งเป็น อี พี นะโอเค อี พี ที่หนึ่งก็จะเล่นเผ่าสามเผ่านะครับก็คือแฟนตาซี Reptile แล้วก็ Infernal แล้วก็ อี พี ที่สองจะเล่น Ancient Human Modern Human แล้วก็เผ่ากอริลลานั่นเองส่วน อี พี ที่สามเนี่ยจะจัดเผ่าไหนที่ยังมีอยู่เนี่ยก็เอามาทุกเผ่าเลยก็คือ Modern Mammal แล้วก็เผ่าแมลงยักษ์เผ่าไดโนเสาร์กินพืชแล้วก็ไดโนเสาร์กินเนื้อครับ อี พี สามส่วน อี พี สี่จะเล่นในโซนของ Save Animal หรือว่าก็แน่นอนครับก็คือ ตัวละครสร้างนั่นเองโอเค รอบแรกครับเริ่มจากการเอาแฟนตาซีมาเล่นก่อนเลยเริ่มจากบักหมาป่า ลุย แอะบักบักหมาป่าตายครับเพื่อบักหมาป่าไม่รอดเปิดมารอบแรกนะรอบสองกอก้อน กอก้อนตายครับ ไอสัตว์ ต่อไปรอบสามพี่โตอาสีมาสามาตนตะเอื้อ ยังร้องเพลงไม่จบเลย ต่อไปไววันมาไววันอ้า ไววันแพ้ มิโนทอเลยอ่ะ อ่ามิโนทอมิโนทอลุยมิโนทอเยอะๆแบบนี้เลยอ้าวแค่ missile ของมันครับทุกคนแค่ missile ของมันเนี่ย ต่อไปเป็นไฮดราครับมาไฮดราจัดหนักครับไฮดราจัดจัดหนัก ทุกคนครับผมมีอะไรจะมาบอกครับถ้าเราปรับตัวละครให้มันเล็กลงเนี่ยดูนะถ้าผมปรับตัวละครให้มันเล็กนี่นี่นี่ดูนะดูนะ ถ้าปรับตัวละครให้มันเล็กลงดูอะไรนะถ้าผมปรับให้ตัวละครมันเล็กเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเต้นครับทุกคนถ้าผมปรับตัวละครให้มันเล็กลงเนี่ยมันจะเต้นนั่นเองครับทุกคนโอเค มาดูกันว่าเจ้า ห้าจี จะสู้กับแก๊งไฮดราได้หรือเปล่าครับมา ลุยอ่า ห้าจี โอ้โห ห้าจี จอมทรงพลังครับทุกคน หัวมันเป็นไทรเซราทอปนะโอ้โห ห้าจี จอมทรงพลังครับโอ้โห ไฮดราได้ว่าอึดๆนะแพ้ ใครว่าไม่รอดครับ บัก ห้าจี โอเคตัวต่อไปเป็น ต้องเจอกับ บัก มังกร เอาไปมังกร Ender Dragon ก็มีแล้วก็มังกรปกติลุยพ่นไฟสีรุ้งพ่นไฟจอมหมดสีรุ้งอ่า ห้าจี แตกครับ แต่ผมบอกได้เลยว่าถ้าตัวเดียวนี้ ห้าจี ไม่รอด ห้าจี ชนะ จังเข็ดอ้า อ้าเนี่ยแค่นี้ ต่อไปเป็นศึกของรัฐไทยครับลุยอ้า แค่อนาคอนดา เทอราโนดอนบาย โอ้โหไปอย่างรวดเร็วเลยครับทุกคนครับไอ้ ห้าจี เนี่ยมันเล่นของเร็วมาก โอเคต่อไปเป็นคอกได เย้พวกเราคือคอกไดอ้า คอกได คอกไดไม่รอดครับ คอมโมโดเอ้ยมังกรคอมโมโด มาคอมังกรคอมโมโดเอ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  มังกรคอมโมโดแตกครับทุกคน มังกรคอมโมโดแตกอ่ะ ต่อไปไททันโอโบอาลุย ลุยไททันโอโบอา ไม่รอดเหมือนกันนะบูไอ้ ห้าจี เนี่ยมันฆ่าเร็วมากเลยครับทุกคนเนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งในตัวที่สร้างของผมที่ฆ่าเร็วมากๆเลยครับดูมันฆ่าอย่างเร็วเลยโอ้โห โอ้โหแป๊บเดียวอ่ะฆ่าอย่างรวดเร็วครับโอเค โอเคไปต่อไปพูซัสซอรัสสามตัวลุย ฆ่าเร็วอีกตัวหนึ่งเลยเหมือนกันครับไอ้ ห้าจี เนี่ย พูซัสซอรัสก็จบไป ต่อไปอินฟอร์นอลครับอินฟอร์นอลผมเล่นไอ้พวกนี้มาสามเลยครับ เอ้าเยี่ยมาสามตัว เยี่ยมาสามก็ไม่รอด ต่อไป หมาป่าเฮลฮาเอ้ยหมาเฮลฮาโกเลมลาวาแล้วก็ออกลอนลุยอ้าอ้าเอื้อเอื้ออ้วอ้วอ้า ตายครับทุกคน อีกแล้วต่อไปแม่ทัพของอินฟอร์นอลอย่างโคซอล็อกแม่ทัพของอินฟอร์นอล อ้าแม่ทัพอินฟอร์นอลว่าไงเอื้อเอื้อ ตู้แพ้อีกแล้วแม่ทัพอินฟอร์นอล สุดท้ายต้องเจอกับหัวหน้าของอินฟอร์นอลก็คือสเกิร์ตสเกิร์ตบอกว่าฉันไม่ขอไม่เหมือนใครฉันขอขยายใหญ่ มาสเกิร์ตมันขอขยายใหญ่ครับทุกคนลุย มาสเกิร์ตร่างขยายใหญ่ สเกิร์ตสเกิร์ตตัวสุดท้ายของเกมในวันนี้ ตาย โอเค นี่คือการลุมประจำสัตว์สัปดาห์นั่นเองครับ โอเค ทุกตัวเนี่ยจะต้องมาลุมกับไอหมอนี่นั่นเองครับ ตัวไหนที่ได้เล่นในวันนี้เนี่ยก็จะเอามันมาลุมกับไอตัวนี้นั่นเองครับ โอเค ก็พร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มครับ โอเค ผมว่ามันจะแพ้ก็เพราะไอ้บักมังกรนี่แหละครับต้องฆ่ามังกรทิ้งโอ้โหพูดถึงมังกรก็ตายเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยยังไงต่อย ห้าจี นี่เป็นตัวที่ฆ่าเร็วมากนะเออครับฆ่าเร็วอีกตัวหนึ่งก็ว่าได้เพราะว่ามันมี Rocket Launcher นั่นเองครับเนี่ยอ่ะอ่ะ ห้าจี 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 เออเอออู้หู เฮ้ย ห้าจี ชนะ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องวิทยสิทธิสัง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มันจะได้แจ้งเตือน โอเคสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม